เรามาอบรมจิตใจของเรา เช่นตอนนี้เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ ไม่ให้ใจของเราวอกแวกไปอื่น เนี่ยที่เราทำอย่างนี้เพราะอะไร ก็มีคนทำมาก่อน ได้ผลดีจึงถ่ายทอดวิชามาให้พวกเรา นับตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมา ชาวพุทธแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเขาก็ได้ความดีเขาได้ความสุขจริงๆจากคำสอนของพระองค์เขาจึงถ่ายทอดมา ให้เรามารู้จักวิธีแห่งความสุขก็เป็นอย่างนี้ พออยู่ในโลกนี้มีทุกคนก็แสวงหาความสุข บางทีเราอาจจะเข้าใจผิดเห็นคนที่มีลาภมียศมีสรรเสริญว่าเขามีความสุขเขามีกามสุขว่ามีความสุข เราอยากจะเอาอย่างเขาบ้าง แต่ว่าเราไม่รู้ความสุขของเขามันจริงจริงแค่ไหนและที่เขาทำนั่นเพื่อจะได้ความสุขนั้นเขาทำสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเพียงแต่ว่าเอาถ้าเป็นตัวอย่างมันก็ไม่แน่ เราความสุขของเราจะเป็นยังไง เราจะเป็นกลายเป็นคนประเภทไหน นี่เราหันมาดูพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วท่านบอกว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ลาภยศสรรเสริญ ก็สิ่งเหล่านี้มีภัย อย่างหลวงปู่มั่นเคยพูดอยู่เสมอความดีที่ไม่มีภัยนั้นดีแท้ดีที่ไม่มีภัยนั้นดีไม่จริง เช่นเราได้ลาภมา ก่อนที่มาห้อมล้อมเขาหวังอะไรเราก็ไม่รู้ ได้ยศมาก็เช่นเดียวกัน คนที่มาห้อมล้อมเรา บางที่เขาก็จะมาทำลายเราก็มี เขามาสรรเสริญเราเขาสรรเสริญเพื่ออะไรเขามีจุดประสงค์ยังไงบ้าง บางทีเขาจะล่อเราไม่ให้ไปหลงไปตามเขา นี่สิ่งเหล่านี้มันยังมีภัยอยู่ในตัว ถ้าเราไม่ระวังมันเป็นผู้ไม่มีปัญญามันก็หลง เกิดทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าหากว่าเราแสวงหาความสุขในทางที่พระพุทธเจ้า ทำมาแล้วพระอริยสงฆ์ทำมาแล้ว เป็นความสุขที่ปลอดภัย ความสุขที่ได้จากการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คนอื่นมาอิจฉาเรา เขาจะเอาของเราก็เอาไปไม่ได้ เป็นของเราโดยแท้มันของไม่มีภัย ถึงจะได้ลาภมาจากการให้ทานแต่ถ้ามีปัญญาก็ใช้ลาภในทางที่จะสร้างบารมีได้ยศมาก็ใช้ในทางที่จะสร้างบารมี หมายความว่าช่วยคนอื่น เท่าที่จะทำได้ มีคนสรรเสริญเราแล้วก็ หันมาดูจิตใจของเราหลงไหม ทำไมหลงเรามาพิจารณาว่าที่เขาสรรเสริญนั้นให้กำลังใจเพื่อจะสร้างความดีต่อไปนั่นเป็นสิ่งที่ดีเราก็พยายามสร้างต่อไป เรียกว่ามีปัญญาใช้ของดีของไม่ดีในโลก ให้เป็นประโยชน์ทางนั้น นี่เราไม่เป็นภัยกับตัวเองไม่เป็นภัยกับใครทั้งนั้น แต่ความสุขที่เราแสวงหานั้นเป็นความสุขที่มั่นคงแน่นหนาถาวร เพราะฉะนั้นเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะหมายความว่าเป็นที่พึ่งด้วยเป็นที่ระลึกด้วย เราจะแสวงหาความสุขก็ระลึกถึงท่านอยู่เสมอ ไม่มีพลาด